สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตะวันเลขพัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Jeff Bezos แล้วก็ Amazon ต่อจากตอนที่แล้ว ที่เราพูดค้างกันในส่วนของดวงของเขาไว้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะข้ามไปพูดกันถึงเรื่องฮวงจุ้ยของ Amazon ผมก็อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องดวงของเขาให้ฟังแบบง่ายๆ เพื่อที่ท่านที่ยังไม่ได้ดูในตอนที่แล้ว สามารถจะเริ่มดูจากตอนนี้ได้เลยครับ เบซอสเกิดในวันที่เป็นธาตุทองใหญ่ ซึ่งทองใหญ่อันเนี้ยก็อยากให้ท่านผู้ชมนึกถึงภาพของเครื่องบิน ภาพของรถยนต์ที่เคลื่อนไหวได้ฉับไวรวดเร็วครับ งั้นเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ทำอะไรฉับไวรวดเร็ว ฉะนั้นจึงทำให้เขาสามารถที่จะทำธุรกิจที่ต้องอาศัยการตัดสินใจอย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วได้อย่างธุรกิจเทคโนโลยีได้ดีครับ ในโครงสร้างดวงของเขาจุดที่เด่นก็คือมีธาตุไม้ ซึ่งเป็นธาตุโชคลาภในดวงอยู่หลายตัว จึงทำให้เบซอสสามารถจะทำธุรกิจการค้าได้หลายด้านหลายอย่าง รวมไปถึงมีธาตุน้ำซึ่งเป็นธาตุถ่ายเทในดวงอยู่หลายตัวเช่นเดียวกันครับ จึงทำให้เขามีความถนัดหลายด้านทำให้เขาสามารถจะทำการค้าได้ทั้งระดับโลกขายทางไกล จนถึงการค้าที่ค้าขายอยู่ในภูมิภาคหรือในประเทศของตัวเองได้ เพราะว่ามีธาตุน้ำอยู่ทั้งหลักปี ซึ่งเป็นหลักเกี่ยวกับทางไกล แล้วก็ธาตุน้ำที่หลักยาม ซึ่งเป็นหลักที่อยู่ใกล้ตัวก็หมายถึงการค้าขายที่อยู่ในภูมิภาคใกล้ตัวครับ ลองสังเกตในดวงเขาถึงเป็นคนธาตุทองแต่ว่าจะมีธาตุในกลุ่มตรงข้ามก็คือธาตุไม้ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ จึงทำให้ธาตุที่อยู่ในกลุ่มของธาตุทองเอง ได้แก่ธาตุดินแล้วก็ธาตุทองมีอยู่ที่สามจากดวงจีนที่ดูระบบโคยีคือแปดตัวหนังสือนะครับสามในแปดก็เรียกว่าต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็เลยเรียกดวงของเขาว่าเป็นดวงธาตุทองที่มีพลังหรือมีดิถีที่ค่อนข้างไปทางอ่อนครับ พอดวงเป็นธาตุทองที่อ่อน ต้องการปรับดวงก็จะปรับโดยการเสริมธาตุในกลุ่มตัวเอง ซึ่งก็ได้แก่ธาตุทอง แล้วก็ธาตุดิน ให้มีพลังเหล่านี้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจที่เสริมดวง หรือว่าการอยู่ในฮวงจุ้ยที่เสริมดวง ช่วยทำให้ปรับดวงให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็พอทองแข็งแรงก็จะเข้าไปจัดการกับธาตุไม้ ที่เป็นธาตุโชคลาภได้ดีขึ้น ก็จะเป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรืองครับ เมื่อเรามาดูธุรกิจของ Amazon ก็ต้องถือว่าเป็นมงคลเมื่อเทียบกับดวงของ Bezos มากๆ เพราะว่าธุรกิจ Amazon เนี่ยผสมผสานกันระหว่างธาตุทองแล้วก็ธาตุดินได้อย่างลงตัวครับ ธาตุทองในมุมมองของ ศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยหมายถึงเทคโนโลยีความทันสมัยฉับไวรวดเร็วครับ ซึ่งธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจ เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ ก็ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรม การเก็บข้อมูลหาลูกค้า หรือแม้กระทั่งว่าการขนส่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการใช้โดรนเข้ามาขนส่ง รวมไปถึงการจัดการที่ อยู่ในระบบของ Warehouse ปัจจุบันก็มีการใช้ robot เข้ามา ตรงนี้สามารถจะไปหาดูใน YouTube ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า Amazon Warehouse Robot ก็จะเห็นเลยครับว่ามี robot วิ่งไปวิ่งมาอยู่ใน Warehouse อย่างน่าตื่นเต้นเลยครับ เรียกว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างดีครับ ส่วนธาตุดินก็จะหมายถึงการรวบรวมการสะสม ซึ่งการทำการค้าขายออนไลน์นะครับ ก็ต้องมีการสะสมสินค้า Amazon เนี่ยมี warehouse อยู่หลายที่ครับ ก็ทั้ง warehouse ทั้งศูนย์กระจายสินค้า หลักๆเนี่ยมีอยู่ที่ร้อยแห่งทั่วโลกนะครับ แต่ละที่ก็จะเป็นเหมือนภาพที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือกองสินค้าสูงจนเป็นภูเขา ลักษณะก็เป็นเหมือนกับธาตุดินครับ ฉะนั้นการที่ทำ warehouse ก็ช่วยเสริมฮวงจุ้ยแบบธาตุดินได้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นรูปแบบของตัวธุรกิจที่เสริม เบซอสครับ เพราะว่ามีพลังทั้งธาตุทองแล้วก็ธาตุดินมาเสริมเขา แน่นอนครับธาตุดินเรามองถึง ร้านค้าขายพวกของชำค้าขายโชห่วย หรือซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย ซึ่งปัจจุบัน Amazon เนี่ยก็เริ่มเข้ามาทำธุรกิจที่เป็น retail เพิ่มขึ้นเป็นออฟไลน์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าช่วยทำให้ธาตุดินก็ยิ่งแข็งแกร่ง ก็ยิ่งถือว่าเป็นมงคลกับดวงของเบซอสครับ ตัวธุรกิจก็ถือว่าทำได้เสริมดวงครับ คราวนี้เรามาดูที่ Head Office ของ Amazon จะอยู่ที่เมือง Seattle ซึ่งอยู่ทางชายฝั่งทางด้านตะวันตกของ สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งฝั่งตะวันตกในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยเราถือว่ามีพลังของธาตุทองครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆพระอาทิตย์ตกทางฝั่งตะวันตก ใบไม้ก็จะเริ่ม พลังน้อยลงเริ่มเหี่ยวเฉาเขาถือว่าไม้อ่อนแอเพราะว่ามีทองมาตัดไม้ ฉะนั้นทางฝั่งตะวันตกมีพลังของธาตุทอง ธาตุทองก็หมายถึงเรื่องของธุรกิจเทคโนโลยีครับ สังเกตว่าบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่ง วันหลังผมจะมายกตัวอย่างนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ซึ่ง Amazon ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันครับ จุดเด่นของเมือง Seattle ก็คือจะมีทะเลสาบ ที่เชื่อมมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกโดยตรงครับ ซึ่งมหาสมุทรก็ถือว่าเป็นจุดที่สะสม พลัง กระแสน้ำที่มีพลังมากๆในศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ งั้นทะเลสาบที่เชื่อมต่อมาจากมหาสมุทรโดยตรง ก็เท่ากับว่าสามารถจะดึงเอาโชคลาภหรือพลังเข้ามาที่เมืองนั้นได้โดยตรงครับ จุดที่เขียนว่า The Sphere เนี่ยก็จะเป็นตัว สำนักงานใหญ่ของ Amazon นะครับ ลองดูภาพนี้เรา ซูมเข้ามาให้ใกล้ขึ้นนะครับ ตัวสำนักงานใหญ่ของทาง Amazon เนี่ยก็เรียกว่าอยู่บริเวณเกือบๆจะกลางอ่าว เรียกว่าอ่าวเอเลียตเบย์พอดีครับ ซึ่งอ่าวเนี้ย รูปร่างลักษณะเนี่ยเป็นมงคลมากๆ นอกจากที่น้ำตรงนี้จะเชื่อมมาจากมหาสมุทรโดยตรงแล้ว ตัวอ่าวถ้าลองดูดีๆครับ จะรูปทรงเป็นเหมือนกับปากพอดีเลย เหมือนกับเป็นปากของมังกร มีแหลมที่เป็นจะงอยโผล่ขึ้นมา จุดนั้นเป็นตัวช่วยดัดให้กระแสพลังที่เข้ามาเนี่ยล็อกไม่สามารถจะออกไปไหนได้ง่ายครับ เรียกว่ารูปทรงดีมากกว่าอ่าวธรรมดาเป็นอย่างมากครับ เมืองใหญ่หลายเมืองเนี่ยก็จะอยู่บริเวณที่ติดน้ำมีแม่น้ำ ใกล้ทะเลใกล้มหาสมุทรหรือว่าใกล้อ่าวอยู่แล้ว แต่ลักษณะอ่าวของ Seattle เนี่ย ต้องถือว่าเป็นมงคลมากๆ ถ้าเราลองดูจากภาพนี้นะครับ เป็นภาพมุมสูงก็จะเห็นเลยครับว่า จุดที่ผมใส่เป็นสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ตรงนั้นคือตัว Head Office ของทาง Amazon นะครับ จะอยู่บริเวณเกือบๆกลางอ่าวพอดี แล้วก็บริเวณทางฝั่งด้านล่าง ก็จะมีตัวแหลมที่ยื่นโผล่เข้าไป เรียกว่าเป็นจุดที่ช่วยดักกระแสพลัง จึงทำให้บริเวณ Elliott Bay เนี่ยมีลักษณะของ อ่าวที่เป็นมงคลมากๆครับ อันนี้ลองดูเป็นภาพที่จำลองเหมือนกับว่าถ่ายมาจากตึกของ Amazon นะครับ บริเวณมุมซ้ายบนท่านผู้ชมจะเห็นเลยครับว่าลักษณะมีแหลมยื่นออกไป ตรงนั้นเรียกว่าเป็นตัวที่ดักกระแสพลัง ฝั่งขวาก็มีแหลมเหมือนกันครับ แม้ว่าจะเป็นแหลมที่ไม่ได้ มีขนาดที่ใหญ่มาก แต่พอมาขนาดกับแหลมทางด้านฝั่งซ้าย อันนี้ถือว่าช่วยล็อกกระแสพลังให้กับ Elliott Bay หรือว่าอ่าวเอเลียตเนี่ยได้เป็นอย่างดี ซึ่งอ่าวนี้ก็เป็นอ่าวใจกลางเมือง Seattle ครับ จึงทำให้ Seattle เนี่ยเรียกว่าเป็นเมืองท่าที่เจริญรุ่งเรืองมากๆครับ คราวนี้เราเข้ามาดูที่ อาคาร Day One กันบ้างนะครับ ที่แคมปัสนี้ของ Amazon เนี่ยจะมีอยู่หลายตึก แต่จะมีอยู่สองตึกที่ Bezos เนี่ยใช้บ่อยๆ จะสร้างอยู่คู่กันครับ ทางฝั่งซ้ายมือที่เป็นอาคารสูง ตรงนี้จะเรียกว่า Day One Building แล้วก็ ตรงกลางภาพที่เห็นเป็นโดมกลมจะเรียกว่า The Sphere นะครับ Day One เนี่ยเป็นอาคารที่ Bezos ใช้นั่งเป็นประจำ ส่วน The Sphere เนี่ยเป็นอาคารที่เขาใช้เป็น co-working space ของผู้บริหารของพนักงานรวมถึงตัวเขาเองนะครับ แล้วก็มีการจัด meeting ที่นี่รวมถึงมี exhibition ของ Amazon ที่นี่ด้วย ก็ทำให้ทั้งสองตึกนี้เขาเรียกว่ามี traffic มีพลังพอๆกันครับ ถือว่าเป็นกลุ่มอาคารหลักใน campus ใน Seattle นี้ ในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นตัวอาคาร Day One ก็จะอยู่ตรงกลางภาพพอดีครับ ที่เป็นอาคารสูง มองไปก็จะเห็น ตัว Elliott Bay บริเวณจุดที่ เป็นจุดที่เก็บพลังได้ดี จากที่ผมบอกใน สองสาม สไลด์ที่แล้วนะครับ จึงถือว่าอาคารนี้รับพลังได้ ส่วน The Sphere ก็เป็นอาคารทรงกลมที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของอาคารตรงกลางนะครับ คราวนี้ก็จะมีคนสงสัยว่าทำไมเบซอสถึงเรียกชื่อสำนักงานใหญ่ว่า Day One Building ตรงนี้น่าสนใจในเชิงธุรกิจครับ เพราะว่าปรัชญาของเบซอสเนี่ยที่เขามักจะพูดบ่อยๆ เรียกว่าปรัชญา Day One Day One หมายถึงวันแรกครับ เขาอยากให้ทุกคนทำธุรกิจ แล้วก็คิดว่าวันนี้เป็นวันแรกเสมอ เพราะถ้าเราคิดว่าเป็นวันแรกยังมีอะไรที่เราสามารถจะพัฒนาได้อีกเยอะ มีสิ่งที่เราสามารถจะพัฒนาจะ contribute ส่งต่อไปให้กับผู้บริโภคกับลูกค้าได้อีกเยอะครับ เขาจึงถือว่าทุกวันจะต้องเป็นเพียงวันแรก เพราะถ้าเป็นวันที่สองเมื่อไหร่ ตรงนั้นเนี่ยหมายถึงมีโอกาสที่ธุรกิจ จะเข้าสู่ขาลงแล้วครับ เขาก็เลยตั้งชื่ออาคารที่เป็นสำนักงานใหญ่ของ Amazon ที่เตือนใจทุกคนว่าเป็น Day One Building ครับ คราวนี้เรามาเจาะฮวงจุ้ยโดยละเอียดของ กลุ่มอาคาร Day One แล้วก็อาคาร The Sphere นะครับ จะเอาสองอาคารนี้เป็นหลัก เพราะว่าเป็นอาคารที่เบซอสแล้วก็ผู้บริหารสำคัญเนี่ยใช้นั่งกัน องศาทิศทางของอาคารนี้จะหันไปสู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็จะพิงทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งในการวัดองศาทิศทางแบบละเอียด ในการดูฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าระบบดาวเก้ายุค หรือว่าซินแสบางท่านเรียกระบบดาวเหิน ในยุคนี้เป็นยุคที่แปดนะครับ องศาทิศทางนี้ด้านหน้าของตัวอาคารเนี่ยรับพลังของยุคที่แปดพอดี เรียกว่าพลังถูกยุคถูกสมัย จึงทำให้เวลาที่เราไปใช้อาคารนี้คิดอ่านอะไรก็ทำให้คิดได้ถูกยุคถูกสมัย พลังดาวแปดเข้าที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ พลังของยุคหน้าคือยุคที่เก้าเนี่ยจะอยู่ที่ทิศตะวันออก ซึ่งก็เป็นมงคลเพราะว่าอยู่บริเวณจุดตัดทางแยกพอดี จุดตัดทางแยกถือว่าเป็นจุดที่มีพลัง เพราะว่าจะมีรถจากหลายสายไหลมารวมกันครับ คราวนี้ก็เล็งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะเป็นจุดที่เจอพลังของดาวหนึ่ง ก็คือพลังของโชคลาภในยุคถัดไปอีก ก็ทำให้สามารถจะคิดอ่านอะไร ได้เป็นธุรกิจที่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยลักษณะชัยภูมิเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูโดยละเอียด ก็จะเป็นจุดที่เจอช่องลมทางสามแพร่งระหว่างอาคารครับที่อยู่ตรงกับตัว อ่าวเอเลียตเบย์พอดี เรียกว่าเป็นลักษณะที่เป็นมงคลก็คือพลังดีทั้งดาวแปดดาวเก้าดาวหนึ่งมีชัยภูมิส่งเสริมดาวแปดเจอด้านหน้าอาคาร ดาวเก้าเจอถนนที่เป็นจุดตัดทางแยกทิศตะวันออกแล้วก็ดาวหนึ่งนะครับเจอช่องลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนองศานี้ก็เป็นองศาหน้าน้ำหลังเขาครับด้านหน้าเป็นอาคารเดอะสเฟียร์เป็นอาคารที่สูงแค่ตึกเท่ากับ สามถึงสี่ ชั้น เหมือนกับเป็นทิศน้ำ ส่วนอาคาร Day One Building เป็นอาคารสูงสามสิบกว่าชั้นครับเป็นเหมือนกับภูเขาเป็นลักษณะที่เป็นมงคลเป็นอย่างมากครับ ผังนี้นะครับถ้าดูตามหลอกแกของสินแสก็เรียกทิศหลังพิงสามร้อยสิบเอ็ดองศาหลังจะพิงทิศเพียงหรือทิศเฉียงที่เป็นธาตุทองนะครับหน้าก็หันทิศสูงที่เป็นพลังธาตุไม้ ด้านหน้ารับพลังดาวแปดที่เป็นโชคลาภครับด้านหลังรับพลังดาวแปดที่เป็นภูเขาเรียกว่าเป็นองศามงคลครับ จุดนี้จุดที่ถือว่าเป็นจุดเด่นครับ ทางสามแพร่งจากช่องลมอาคารที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่นำพาดาวหนึ่งที่เป็นพลังที่หมายถึงธุรกิจโชคลาภในอนาคตเข้ามา ถ้าองศาดีนะครับสามแพร่งที่เป็นมงคล แล้วก็ให้ดูภาพที่เป็นภาพมุมกว้างครับ สามแพร่งทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งพลังเข้ามาโดยตรงที่ตัวอาคาร Day One Building พอดีครับซึ่งถ้ามองไปไกลๆช่องลมนี้เวลาที่พลังเข้ามา ก็จะเข้ามาจากตัวทะเลสาบที่เอเลียตเบย์พอดีครับ ถือว่าเป็นสามแพร่งที่ลักษณะดีเป็นอย่างมากฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่บ้านสำนักงานหรือโรงงานของท่านผู้ชมเจอองศาที่เป็นทางสามแพร่งนะครับ อันนี้ควรจะให้สินแสหรือผู้เชี่ยวชาญไปดูโดยละเอียดว่านำพามงคลมาให้หรือเปล่าก็จะมีวิธีเสริมแล้วก็วิธีปรับแก้ถ้าไม่เป็นมงคลครับ ส่วน ทางด้านทิศตะวันออก ด้านหน้าอาคารเดวันเนี่ยก็จะเจอกับจุดตัดทางแยกครับเป็นจุดที่มีพลังมาสะสมตัวเป็นพลังดาวเก้าเป็นพลังที่ถัดไปก็เอาโชคลาภหรือว่าแนวคิดใหม่ๆเข้ามาให้กับผู้บริหารได้คิดได้ตัดสินใจก้าวไปหาโชคลาภในยุคถัดไปได้ดีเช่นเดียวกันครับ เป็นเรียกว่าชัยภูมิที่เป็นมงคลมากๆ คราวนี้มาเจาะลึกครับ อาคารเดอะสเฟียร์นี่เป็นอาคารที่เบซอสตั้งใจทำมากครับ เขาทำอาคาร Day One เสร็จเมื่อปี สองพันสิบหก หลังจากนั้นก็มาทำอาคารเดอะสเฟียร์เสร็จในปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็เปิดใช้งานมาได้สองปีแล้ว ซึ่งรูปทรงที่โค้งกลมมันวาว อันนี้สื่อถึงพลังของธาตุทองสมบูรณ์แบบครับ ก็เรียกว่าช่วยเสริม พลัง ของเบซอสให้ดีขึ้นมากๆครับเป็นการเติมพลังในดวงได้ดีมากๆแล้วก็ธุรกิจของ Amazon ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีความทันสมัยฉะนั้นการที่ทำรูปทรงของอาคารหลักให้เป็นธาตุทองตรงนี้ก็ต้องถือว่าดีมากๆครับ กลางคืนก็เปิดไฟสว่างไสวเป็นแสงสีทองทองก็เสริมดวงครับ อันนี้ภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมที่มองมาจากตึก Day One ครับ ก็จะเห็นอาคารที่เป็นรูปทรงกลมๆ สื่อถึงความเป็นธาตุทองสมบูรณ์แบบ element ข้างในครับ ที่เอามาสานกันก็เป็นเหล็กที่ขึ้นรูปเป็นทรงกลมครับ ตรงนี้ต้องถือว่าใช้รูปทรงที่เสริมมากๆ ถ้ามีโอกาสท่านกลับไปดูในเทปของทาง Apple นะครับ เขาก็ทำอาคารเป็นรูปทรงกลม ซึ่งก็เสริมดวงของทิมคุก สตีฟ จ็อบส์ แล้วก็เสริมธุรกิจเช่นเดียวกัน อ่าซึ่งตัวรูปทรงนี้พัฒนามาจากรูปทรงห้าเหลี่ยม อันนี้ก็ให้เครดิตกับทางผู้ออกแบบ เป็นบริษัทสถาปนิกที่อเมริกาคือ เอ็น บี บี เจ นะครับ ห้าเหลี่ยมจะเอามาประกอบกันได้เป็นรูปทรง sphere หรือทรงกลมพอดีครับ ซึ่งอันนี้ความบังเอิญครับ เลขห้าก็คือธาตุดินครับ ก็จึงทำให้ดิน จากเลขห้า รูปทรงนี้มาก่อเกิด ทรงกลมที่เป็นธาตุทองได้ สุภาษิตจีนเรียกว่าดินก่อเกิดทองครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าน่าสนใจจริงๆครับ โครงสร้างหลักทั้งหมดนะครับ ทำจากเหล็กขึ้นรูปสำเร็จ เป็นรูปทรงห้าเหลี่ยมเมื่อกี้ครับ แล้วก็มีการมาเชื่อมมาประกอบอยู่ที่หน้างาน การใช้โลหะก็เป็นการเสริม อาคารที่ต้องการแสดงพลังแบบธาตุทองเช่นเดียวกันครับ การใช้การก่อสร้างที่ทันสมัย ก็เป็นการเสริมพลังของ ธาตุทองเช่นเดียวกัน อันนี้ลองมาดูภาพภายในครับ ซึ่งเป็นที่ที่ทางเบซอสใช้เป็น co-working space นะครับ เป็นที่ประชุมแล้วก็เป็น exhibition รูปทรงข้างในก็มีความโค้งกลมครับ สื่อถึงความเป็นธาตุทองครับ รูปทรงดูทันสมัย สื่อถึงความเป็นธาตุทอง element ที่เป็นธาตุไม้นิดหน่อยก็ถือว่าช่วยขับให้ธาตุทองออกมายิ่งโดดเด่นขึ้นครับ ภายในครับลองดูครับ มีเส้นสายที่เป็นเส้นโค้งกลมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้ซินแสมองว่าเป็นลักษณะที่เป็นมงคลถ้าดวงของท่านหรือว่าธุรกิจต้องการเสริมธาตุทองนะครับ งั้นโดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องถือว่าเบซอสเนี่ยนอกจากมีรูปดวงที่ดี แล้วก็ยังมีการทำธุรกิจที่ส่งเสริมดวงของเขาเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันครับก็มีสำนักงานใหญ่ หรือตัว ออฟฟิศเนี่ยที่เรียกว่าเป็นมงคลเป็นอย่างมากครับ จึงทำให้เป็นเหตุผลหลัก นอกจากความสามารถของเจ้าของแล้วก็ทีมงานที่ทำให้ Amazon เจริญรุ่งเรือง ทำให้เบซอสกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันครับ ก็เทปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกผมก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ